สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมมี
สวัสดีครับ
ต้มขมนะครับเนี่ย
ต้มเอ็นเอ็นล้วนๆเลย
เอ็นแล้วก็มีเนื้อนิดหน่อยครับผมวันนี้อยากกินต้มขมสดร้อนๆนะครับ
คิดว่าก้อนมัน
นี่ข้าวเหนียวครึ่งกิโลครับผมนอนจัดการอ่ะ
นี่เกิมเลยนะไอ้
แค่นั้นแหละคนละครึ่ง นี่ แค่นี้ก็พอครับผมพอแล้วกินเยอะ
กินเยอะๆดีต่อร่างกายครับทำให้อิ่ม
หอมมาก
ไม่รอแล้วนะเราตั้งกล้อง
หอมมากๆคุณผู้ชมนี่เอ็นครับผมเอ็นนี่เขาว่าอร่อยนะ
ขมถึงใจเลยไม่ต้องปรุงแล้วเนี่ยพี่เกม
แซ่บมาก มาครับคุณผู้ชมหาข้าวหาปลามากินด้วยกันครับผม
อร่อยกว่าเนื้อนะเนี่ย
อร่อยมาก
ต้มขมมันต้องซดคุณผู้ชมขาดไม่ได้จริง
วันนั้นเรากินลาบไปแล้ว ก้อยวันนั้นเรากินก้อยไปวันนี้เราจัดต้มขมบ้างคุณผู้ชม
กินอะไรขมๆไหมครับ
เพราะชีวิตมันเนี่ยความขมขื่น
ไม่ขมขื่นเลย
มันมีความหวานเลย
เหรอ มี ทั้งขมทั้งหวานทั้งเปรี้ยวทั้งเค็มผสมรวมกันคุณผู้ชม ปนกันหลายอย่างไง
บ้านใครมีดนตรีนะเสียงตุ๊บตุ๊บ
พอปนกันไปหลายๆมันก่อนออกมาล้ำ น่ะ ออกมาอร่อย มันหอมมากนะ ออกมาแซ่บเลยอ่ะ
เอ็นมันจะกรุบกรุบกรอบๆครับคุณผู้ชมมันๆหน่อย
เอาเนื้อเอาเนื้ออยากกินเนื้อ โอ๊ก นะคุณผู้ชม อร่อย
ซดแบบมีจังหวะหน่อยเลย
สมัครอึกพุงเนี่ย
วันนี้ประเภทมากเนาะพอดีเลยวะ
มีจังหวะยัง
อย่าไปเงี้ย เป็นเด็กเป็นเล็กอย่าไปทำ
ก็บอกก็ทำไม่อยากจะสักอย่าง ไม่เผ็ดมากนะมันนะ
พอดีเลยนมไม่เผ็ดวันเนี้ย ถ้าเผ็ดตะอึกคุณผู้ชม
รสใช้ได้ครับ
เอ็นอร่อยมาก
ผมว่าผมจะจำ
คำเดียวเข้ายังไม่แถมอ่ะ
สองขีดได้ไหม ถึงไม่มีเอ็นผมก็นั่งซดแต่น้ำมันเนี่ย <coughs> เป็นยังไง
ขึ้นจมูก
<coughs>
<coughs> น้องกินไป
เป็นไง
<coughs> น้ำก่อน
สำลักคุณผู้ชม แล้วก็บอกไม่เผ็ดนะ <laughs> ป๋าคุณผู้ชม สุดยอดครับ ชอบมากเลยแบบว่ามันมีเอกลักษณ์อ่ะมันขมอ่ะฮะ เอา <laughs> กินก่อนค่อยพูดเอ้ยตามก่อนค่อยพูดดีกว่า นะคุณผู้ชม <laughs>
ล้ำก่อน
สุดยอด เหมาะขนาด
ล้ำขึ้นรูดังเลย <coughs> ลงคอเลยคุณผู้ชม แซ่บมากเลย
ลงมานั่งกินด้วยกันเลยประจำหลังกล้องอะ
เอามันหายไอ้ก่อนดิ <coughs> บรรยากาศดีนะวันเนี้ย
บรรยากาศดีมากคุณผู้ชมเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยครับ เราเห็นออกแล้ว <laughs> เห็นพอออกคุณผู้ชม
ออกจากไหนบ้าง
เดี๋ยวพี่เกมว่าจะพาไปเก็บ
มันออกจากไหนไม่รู้ยังไม่รู้บ่อนเลยว่าออกอยู่ไหน
จะมีคนไปเก็บมันนะ
บ้านเราไม่ออกเนี่ยไปเก็บที่อื่นเลย
มันต้องแดดออกใช่ไหม เอามาข้างนอกโมเมนต์
บอกกินเองถามอะไร
ถามทำไม
ตะกี้บ่ตอบตะกี้บ่ตอบรับเองบ่ได้ยิน
ก็บอกว่ากิน
ต่อครับผู้ชมเนี่ย สำลักเมื่อกี้ เพราะว่าคน
เฮ้ย คนอะไรเนี่ย
วัว
คนมุงคนวัว แม่นว่ามันยังมันยิกหยองอีเหรอ
ขนไม่ค้าวเหรอ ฮะ นั่น
ก็ดึงผมใส่ทำเสน่ห์
ผมก็ดีอย่างอื่นอย่าไปคิดกลัวไปอย่างอื่นอ่ะ
โอ๊ะยังไงวะ
ขนอย่างอื่นอ่ะ
คนก็แข่งกัน
ขอเป็นเส้นเลยคุณผู้ชม หลายเส้นนะผมเจอ
เป็นพุ่มอะไรมันกันเนี่ย นะ
เอาแล้วโดนทำเสน่ห์แล้ว
ไม่มีแล้วครับของผมแรงกว่า
อีกคำน้อยๆดิข้าวจะหมดแล้วเนี่ย ข้าวครึ่งกิโลครับแป๊บเดียวคุณผู้ชม ไม่ลองกินเยอะ
คือกินอะไรเราต้องแบบว่าเอาให้มันสะใจแบบแซ่บๆอ่ะ คำหน่อยเดียวมันจะ อร่อยอะไรอ่ะใช่เหมือนซดน้ำอ่ะคุณผู้ชม
เหรอ เดี๋ยวเราดูกำลัง
อ่ะ มากินอย่างนี้เนี่ย คำใหญ่ๆอย่างนี้ นี่อ่ะเต็มจอนเนี่ย
ก็คนปากมันใหญ่อ่ะ
ก็กินอย่างนี้ ผมก็จะกินอย่างนี้ตลอด
เหรอ
จนกว่าจะมีแฟนนะ <laughs> มีแฟนต้องกินคำน้อยๆหน่อยไงมันดูแบบสุภาพ ตอนเราโสดเรากินไงก็ได้คุณผู้ชม
เหรอ
ไม่มีใครติเราอยู่แล้ว
ง่ายอย่างนี้มันมีเอา
ก็คนที่เอาผมก็ดูอยู่ในคลิปตอนนี้
ซกมกอย่างเงี้ย
ไม่ทรงครับสะอาด อาบน้ำทุกวันครับวันละ2 เวลา
เก็บห้องยัง
<laughs> เก็บแล้วครับเรียบร้อย
ล้างจานยัง
ล้างแล้ว ไม่ใช่แล้วครับทุกวันนี้
ข้าวหมดแล้ว กำเดียววะ
มันเหมือนกำเดียวห้องกินหลายกำละ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวกินแป๊บเดียวเนี่ยไหม มาเป็นข้าวเลย3 โล
อันนั้นเรียกว่ากินใช่ไหม คุณผู้ชม
คำสุดท้ายแล้วคำเดียว
ไว้เหมือนโกหก
แต่ก็พอดีนะคุณผู้ชมกินพอดี
อร่อยเลยเนี่ย
วันละครึ่งกิโล
พอดีครับ
คนละ2 ขีด
ก็ถือว่าเป็นก็ปกตินะกินข้าววันละครึ่งโลถือว่าปกติ
นี่เราคนละ2 ขีดครึ่ง
รวมทั้งวันกับเป็นโลคือกันนะเข้าวะ
เอ็น
เกือบกลับมาก เนี่ยเวลาซื้อมามัก เคลียร์หาเอ็นมันก่อนอันนี้มันต้องเคลียร์หา
ทำอย่าง
เคลียร์หาจีนเอ็นเต็มเลย
ไอ้อย่างวะ ตื่นมาอย่าง
ฮะ
ตื่นอย่างมันจะได้
ซื้อเวลาซื้อมา
อ๋อนี่มาตื่นมาตอนเช้า
โอ้กูไอ้
ตื่นมาตอนเช้ามาเขี่ยเอ็นงงเลยคุณผู้ชมได้ยินอย่างนี้
ได้ เวลาซื้อมาไง ซื้ออ่อมเนื้อมาแล้วแบบว่าชอบเคลียร์หาเอ็นอะไรเงี้ย อันนี้ไม่ต้องเคลียร์เลยเอ็นแน่นๆครับ ตื่นดีเลย
เอาไปต้มพะโล้ไปพะโล้ได้ก่อน เอ็นต้มพะโล้
ได้เหรอ
ได้ไม่ได้ถามนี้เนี่ย
ไม่ได้หรอก
นะ
เลี่ยนน่ะดิ มันใส่ได้เหรอ
มัน ไม่ได้มันกรึบนะเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยมันที่ไหนแล้วมันกรึบ
บ่หูบ่เคยทำ
อันนี้มันเป็นเลี่ยนใดๆมันไม่ใช่มันนะมันเอ็นนะ
ทำได้มั้ง
มันอร่อยนะ เนี่ย เป็นเนื้ออร่อยกว่า ผมชอบเนื้อ เดี๋ยววะ หมดแล้วนะ
หมดแล้วครับผมจ้วยหมดแล้วตอนเดินไปเมื่อกี้
ไปกินไอ้นะ ก๋วยจับ ก๋วยเตี๋ยวอ่ะก๋วยเตี๋ยวเอ็นนะ มีนะ
เหรอ ไม่เคยกินสักอย่าง
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยอ่ะ
ผมเคยกินแต่เนื้อเปื่อยแล้วเขาแถมมานิดหน่อย
เนี่ย ใช่ใช่
แต่ไม่เคยแบบว่ามีเต็มถ้วยนะ
เนี่ย อร่อย วันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับผมมากินข้าวด้วยกันนะครับกับข้าวของเราก็มีอย่างเดียววันนี้นะครับผมต้มขมนะครับ แซ่บมากเลยนะครับตอนนี้อิ่ม
ผมสนใจ
ข้าวหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพบเจอกับผม และ
ผมในวันต่อไปนะครับ
อะไรนะ
ไป ก็ผมไงผมกับพี่เกมในวันต่อไป
ก็พูดให้ครบสิสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย